ผ่านพ้นไปแล้วกับโครงการการอบรมหลักสูตรพยาบาลจักษุเบื้องต้น ในวันที่ หกถึงเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมพูแมน จังหวัดขอนแก่น ที่จัดขึ้นโดยโรงพยาบาล Mettapracharak Hospital วัดไร่ขิง ซึ่งมีผู้เข้าอบรมในครั้งนี้จากหลายจังหวัด และถ่ายทอดสดการอบรมผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายแพทย์เกรียงไกรนามไทยสงฆ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาล Mettapracharak Hospital วัดไร่ขิง เป็นประธานเปิดโครงการอบรมในครั้งนี้ อีกทั้งยังมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลากหลายท่านมาเป็นวิทยากรในการอบรมครั้งนี้ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นทางเรามีภาพบรรยากาศมาฝากกันครับ